Open your eyes.
ไม่บอกว่าดีนะไลน์ไม่บินเลยไลน์มึงอะ
Reality is but an illusion.
หมอแปลกทำอะไรได้อะ
หมอแปลกโล่
I'm here
เป็นแทงแจ็ค
Wind,
ฟังพี่นะหมอแปลกมีใส่โล่
เอาใหม่กูว่ารอบนี้แหละสตอมจะทำได้
hear my command.
โอเครอบนี้แหละ เดี๋ยวรถทับอ่ะ
คอยดูทุกคนคอยดู
ไปดันรถ
Mutant or human,
ลุย
ไปดันเอ้ยไป กันมึงต้องไปจอดหน้าประตูแบบที่มันเล่นแบบเมื่อกี้
I fight for everyone.
Stay strong.
ไปจอดเลยไม่ให้มันเล่นน่ะเข้าใจป่ะความหมายป่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Try and keep yourself under control.
ทุกคนไปจอเลยไปจอเลย
ไม่ได้กูต้องแอบอยู่ข้างบนกูต้องแอบอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ไปจอดแบบเมื่อกี้เลยแบบที่มันทำกับเราแบบเมื่อกี้
กูต้องลอยอยู่เรื่อยๆเพราะกูเป็น
ไปจอหน้าประตูเลย
เทพีแห่งการลอย
มาก่อนมันลอยอ่ะ
เพราะกูหน้ากูลองเลือกรองพื้นผิด
9 วิเกิด
กำลังไปค่ะเนาะวิ่งอยู่ค่ะ
มายังมากันหรือยัง
คือลอยอยู่ข้างบนเนาะเห็นใจกันด้วย
2, 1.
เห็นแล้ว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 เห็นสกาเลตวิทยืนแล้ว
กูอยู่หน้าประตู กูอยู่หน้าขู่กูอยู่คนเดียวเลยอีเหี้ย
I see them!
กูจะบ้า
มันเล่นกูมันเล่นกูอ้า
We need to stop that vehicle in its tracks.
มันยิงกูข้างบน ตัวเหี้ยอะไรยิงกู
โอ้ย กูก็เจ็บ โอ้ยกูก็เจ็บคือกัน
The Punisher
ตกใจเบิดโอ้ย
ตัวอะไรมันยิงเม็ดก๋วยจี้ใส่กูวะเนี่ย
โผล่มา
Your turret won't protect you from me.
โอ๊ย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 
I lift up my comrade.
แตกหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังใคร
ใครมันมาไล่กูวะเนี่ย
ใคร
อีผีเปรต
ระวังสไปเดอร์แมนก็พอสไปเดอร์แมนจะเอ้ยสไปเดอร์แมนนี่โต้ โลดไม่ลดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
แม่นีโต้แม่นีอ้าข้างบนข้างบนไว้ข้างบนไอออนแมนช่วยฉันยิงอีนี่ที อีตัวอะไรวะ
เจล่าเก็บไปหนึ่ง
โอ๊ยตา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 ยกูตาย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 
โอ้ยคิวมันแรงว่ะ
อุ้ยสตอมเหมือนกันนี่ว่ะเห็น อะไรวะมันใครยิงอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครยิงอะไรนักหนาวะเนี่ย คือ
ตัวนี้มันฮิวอะไรกันละกัน
I will not make the
คือ
คือมึงจะตายให้กูไหมกู
same mistakes again.
ถามมึงแค่นั้นกูตีมึงขนาดเนี้ย
หาคนยิวให้หนูหยุดอ่ะ
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
กูเองออกไปกูเอง กูเอง
สวยมากสกาเลตเก็บสี่
ฮักมันติฮักติฮักติ
มึงกวนติแล้วกูเก็บไปหมดแล้วมึงกูเก็บไป4ตัวแล้วนะ
กูวิ่งอยู่อีเวน
เหลือแต่ฮักอะฮักมันติ
เอาฮักก่อนเอาฮัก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 ฮักฮักลายฮักลายฮักแน่
Storm ข้างบน Storm ข้างบน Storm ข้างบน Storm ข้างบน
สอยอยู่สอยแล้วสอยแล้วสอยหมดแล้วสอยหมดแล้วสอยหมดแล้ว
เพิ่งสอยเอานี่ก่อน
ว่าใครยิงกูอีกแล้ว
ระวังอติ
อี Punisher คือฟรีอีกแหละกูไม่เห็นได้ฟรีอย่างนี้เลยพอกูเล่น
กูจะบ้าพวกมึงมากันยังไงอยู่ไหนกันอ่ะ
ตาย
อยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแป๊บนึงไอ้สัส พวกมึงมากันยังมีชูมาคนเดียว
วิ่งอยู่กูลอยมันช้า อีกแล้วอีกแล้ว
เอื้อมให้กำลังใจเลย เอื้อมมาให้กำลังใจหน่อย
คือทำไมมันมีฮิวอะไรนักหนาวะนะ
มันก็ฮิวมันก็แทงมันก็หนึ่งหนึ่งเหมือนกับมึงเหมือนกัน
กูหนึ่งหนึ่งกับ Storm ข้างบนเออามันเลือดเต็มอีกแล้ว คือมันโกงไหมเนี่ยโกงปะ
มึงระวังอติ
เปลี่ยนแล้วล่ะ
Defeat should make me happy.
สตอมเนี่ยจะเสือกดิ แก่ผมขาวเนี่ย
อยู่ไหนวะ
โอ้โหไม่ติโต้ไป
รำคาญว่ะ
หนักกว่าแอล
Feel the wrath of the goddess!
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ พี่จะมีอันติภายในแต่12 วินาที อึดกันไว้อึดกันไว้หน่อย เอารถกลับไปเอารถกลับไปเอารถกลับไป
I bring thunder.
เหลือสตอมอ่ะ
Storm มัน ulti ไปแล้วมัน ulti พร้อมกูได้แหละ
แตก
ไม่นะฝั่งเรา
งั้นผมก๊อปปี้ Storm ไฟเลยแล้วก็ตี
ดันดันดัน
ดันไม่ได้กันอย่างเดียว
เยเดอะฮักนี่มันจะตายไหมวันเนี้ย
แตกแตกแล้ว กลายเป็นร่างเล็กอะข้างล่างเล็กข้างล่างเล็ก ร่างเด็กร่างเด็ก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โดนยิง ใครยิงเม็ดอะไรขึ้นมาบนหัวกูเนี่ย
จบกูเก็บ2ข้างหลังเก็บไปแล้ว มึงกูฝากด้วยกูเก็บ2ไปแล้วข้างหลังกูเก็บ support ไปแล้ว
พี่ได้ฮิวนี่ฮิวลิ่งนี่ฮิวลิ่งข้างหลัง ข้างหลังนี่ฮิวลิ่ง
ใครก็ได้ฮิวพี่ทีพี่อยู่พี่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่ได้ฮิวละจบแล้วจบแล้ว ดันดันกลับไปดันกลับไปดันกลับไปทุกคนสาว
ก็ดันมาสิเดี๋ยวกูกันให้
Let my enemies tremble.
อุ้ยตกใจมีมี่เหมียวข้างบน
เฮ้ยรถกลับไปสิจะไม่กลับช้าแต่ตอนเดินมึงกลับมาเร็วๆระวังฮักอติ
มันหิวเลือดอะไรวะนะ
รถไปหน่อยค่ะรถ ระวังติใครอ่ะ
อติเอล็อกเก็ต
แม็กนีโต้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ให้เกาะเพื่อนแล้วก็ไอ้นี่
Storm is rising again.
อันติมันพัง
มันลก
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
ข้างหลังตัวอะไรยิงมาวะเนาะ
เป็นร่างเด็กแล้วนะครับเป็นร่างเด็กแล้ว
อ่ะเป็นร่างเด็กแล้ว
กูยิง Punisher อยู่กูยิง Punisher อยู่
อย่าให้รถเข้ามาอย่าให้รถเข้ามาอย่าให้รถเข้ามา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผม
Punisher into the
โอเค
คือทำไมมันไม่ยอมตายสักที
I am ready to put on a show.
คือกูตาเหล่เหรอ
ใคร
อ๋อใครยิงกูมีคนยิงกู
นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไง
Storm ข้างบนมันนี่อีห่านี่ C to the O C O C นะ to the กระดอ C อะไรยะอะไรยะมึงอะไรยะ
เป็นเรื่องกูจะเอาฮะ
หนูฆ่าอยู่หนูช่วยฆ่าอยู่อุ้ยสวยพักล่างเด็ก
ข้างบนไปข้างบนอี Storm กำลังเล็งกูอีโรคจิต
อีนี่ใครอ่ะ
ข้างบน Storm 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 ฝั่งนู้น
หนูเอง
ฮะ
เอ้ยยิง Storm ยิง Storm สอย
สวย
เพนเชอร์เพนเชอร์เพนเชอร์จะเข้าล่าง
แตกแตกไอสัตว์มา
Your powers are mine!
ไอ
น้องมันฝรั่งวินคนหรือยังคะ
ดันลบ
ยังไม่ได้วิน
ดันลบดันลบ
The wind will only blow
หักไปละ
พักล่างเด็ก
strong. Feel the thunder.
สวย
แตก
โอเคผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
สวย12ตัวละ
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
ตี
กูล็อก
ตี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 
ไปอยู่ไปอยู่กูรออยู่
ไอหมอแปลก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 
มึงจะไปไหน
หมอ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 แปลกหมอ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 แปลก
Storm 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 Storm
ถ้ามีใครเห็นกูตรงนี้บอกเลยว่ากูยิงฟรีมาก
ลูน่าติลูน่าติ ฮากติฮากติไอ้ย
มันมาหลังมันมาหลัง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ทำไมอี Storm มันไม่ยอมตายสักทีวะเลือดมันแดงจากอะไรวะเนี่ย
เออ
ใครเป็นคนฮิวมันน่ะมันไม่ยอมตายสักทีเนี่ย
แมนติส
แมนทิสแมนทิสแมนทิสข้างหลัง ฉันโดน ulti Punisher อ่ะ
หนูจะได้ ulti แล้ว ulti หนู6% ulti 6%กันก่อนกันก่อน
33% มึงฝากพี่เราจะชนะแล้วต้องอีกนิดนึงไปกันอย่าให้เข้ามารถอ่ะ
หมอแปลกพี่หมอแปลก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 
หมอไม่แปลกใครจะแปลกแล้วพี่จะแปลกไหมหนูจะแปลกหรือเปล่าเป๊ปซี่
หนูไม่แปลกหนูไม่แปลกแต่พี่อาจจะแปลกได้
Judge, jury.
มันแห้งแล้วมันแห้งตัวแห้ง
เมื่อกี้มันติด
อยู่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 
มันแตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้วโอ้ยเฮียนี่หลัง
ไหนวะ
มีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้
ไม่โดนอ่ะมันติด
ข้างหลังข้างหลังอ้า
โทษโทษโทษฉันติดพลาด
You stop them in their tracks.
Extended my deployment.
ไอสัตว์ ulti แม่งเลย Hell Unleash นี่ Hell Unleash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 
เตี้ยฮักเป็นคนเตี้ยฮักเป็นคนเตี้ยคืออะไรวะ
You'll have to keep fighting until we have
ตัวหลังมันตายแล้วตัวหลังมันตายหมดแล้วไอ้ Punisher ตายแล้ว
จับมันมาล้วงซับเลยอ่ะ
ลำคาญ
Hurricane coming
ซีโอซีโอซีนะซีนะกระโดดซี
Punisher ตาย
ไอ้ขี้ไอ้ด็อกเตอร์สเตนตายตอน ulti พอดี
ฆ่าไปหนึ่ง
จะจบดี
โอ้ชนะแล้ว
ดันได้ไหมชนะไหม
ชนะ
ชนะไหม
ชนะ
ชนะแล้ว
เย้
เหนื่อย
มาได้มา
เป๊ะมาก
นี่ MVP ค่ะ
ใครได้ MVP
หนูค่ะ35ค่ะ
คืออะไรอ่ะแปลว่า
หนูเข้าไป35ตัว
เดี๋ยวมาดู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 ของข้ามาดูมาดูนี่เดี๋ยวดูไฮไลท์ครับกัดดี
ไว้กูฆ่าไป15อยู่หนามึงก็ไม่แย่แต่น้อยสุด ดูไฮไลท์ซินี่ดูไฮไลท์ไฮไลท์น่าจะตอนจบปะนี่ตอนจบนี่แหละไฮไลท์เก็บ2เก็บ3สีโคตรสวย
เจอจิก
โอ้ยพี่จ้าโคตรสวย
27ตัวนี่แต่โดนแบะโดนปินบิวไปละบินไปละ
เป๊ะมาก
ได้เดี๋ยวกลับมาได้ได้จะไป YouTube ไงจะไป YouTube แล้ว
เหมือนมันน่าจะประมาณ7 โมงเช้าเป๊ะพี่เพราะว่าแต่ว่าต้องรีบมานะเพราะว่าหมดเร็วมาก
เออเดี๋ยวพี่จะมาเอาโค้ด
หรือพี่ตื่นเช้า6 โมงก็ได้6 โมงครึ่ง
You'll need a
อะไรเงี้ย
พี่จะตื่นสัก6 โมง6:50
Wind, cloud, and storm.
แล้วเดี๋ยวมาดึกแคลกกัน
Hear my command.
งั้นจะตื่นตี 1
The Clack
เขาพูดตอนไหน
C to the O C
O G นะ C to the O
สนุกอ่ะคือสนุก แจ็คได้อัดคลิปอยู่ใช่ปะ
The Click
แจ็คได้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้อ่านมาดูไลฟ์สิ
เอานึกว่าอัด
คือรอบนี้แทงถึงเลยไปช่างแม่งมาเถอะ สรุปเจอเวนอมเจอฮัก
Mutants must protect mutants, but also all of
แทงหีระเบิด นี่กูอยู่ข้างบนสวยมากมุมเนี้ยเป็นมุมแบบแอบยิงเวอร์มุมเนี้ย แล้วออกไปยังไง
Well, the mutant goddess of Krakoa. It's been a while.
The ascension to godhood can be achieved by worship and
มันกำลังมาแล้วทุกคนมาเห็นมันแล้วมันอยู่ตรงนี้
No, I'm an Asgardian, dear.
ไหนดูกันดูด้วย
So you didn't
The battle starts in 5,
โอ้ยเสียงเยี่ยวอ่ะ
4, 3, 2, 1.
มีพี่ชูด้วยพี่ชูเล่นเป็นเทล่า พี่ชูก็
ฉันต้องไปตายรอบนึง
อ๋อมันติดอยู่ข้างในเหรอไอ้ห่าแป๊บนึง The Click
อะไรอะปลาหมึกอะไร
แทงมัน
ตัวมันแยกร่างเยอะเกินรำคาญว่ะ ดูดเลือดอะไรหีแหกอะไรวะน่ะ
I lift up my comrades.
อุ้ยทำไมอันนี้ได้
คือแปรงฟันฉ่ำเวอร์ ทำไมมันไม่ชอบโหลดตัวละครให้เราตอนเริ่มเกม
โอ๊ยติดคือ ทุกคนฆ่ามันสิมันเล็งกูข้างบนเนี่ยทุกคนทำอะไรมาสักอย่างสิ มันเสียเวลาเล็งกูข้างบนเนี่ยกล้องมุมกล้องมันก็ไม่เล็งทุกคนหรอกป้าทุกคนคือจัดการมันสิ
พยายามอยู่พี่ หนูพยายามอยู่หนูจะไม่หนูจะทำให้ดีที่สุดตอนนี้
I just got more dangerous. Thunderbolt.
We really must move this operation along. Oh, I'm fine, don't mind me.
เดี๋ยวมึงเจอเดอะคลิกเพชร
แต่ออกไป
ดันอยู่ดันอยู่
อุ้ยทำไมมันเจอ
มันจะมีคนตายแล้วมันจะโอ๊ยทำไมมันเด้งเลือดอะไรวะน้า
ไอตัวหลังมันฮิว The Heck คลิก The Click คลิก
นี่เก็บหนึ่ง The Click นี่ไป The
หมด The Click หนูบอกเลย
ไปทางไหนวะ
หมดแล้วมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
มัน
ไม่กลัวนะ The Click
มันโดน The Click
อยู่ไหนวะออกมาดิ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเราดันได้รัวๆเลย
You're halfway there. Keep going.
More dangerous?
เกิดยังอ่ะมันไปไหนหรอ
มันวิ่งมาอยู่พี่มันกำลังวิ่งกันมา
มันนี่ไง
มันเกิดไกลพี่
มันอยู่หลัง
Almost there. Don't turn back now.
เห็นแล้วข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังนะพี่
อะไรอะอะไรวะน่ะ
The Click The Click ข้างหลัง
Reached a checkpoint.
นะเหรอ
ยัง
ยึดได้
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ยึดลงได้ที่แรก
จะตายช่วยด้วย The Click นี่นะมึงโดน The Click กูแน่
เว้ย
นี่แน่ The Click
มันยังมีโซ่เฮียอะไรอีสัตว์
An old enemy vanquished at last.
มาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
พี่มี ulti พี่มี ulti มันอยู่ไหนพี่มี ulti The Click
อยู่ข้างหน้าเนี่ยหนูข้างหน้าอยู่ตรงรถเลยหนู The Click
เยอะแค่ไหนมันเยอะแค่ไหน
เยอะมาก
ไอ้เชี่ยตาย
The chaos.
ไม่ใช่หรอกโลกิเราตายไปก่อนเมื่อกี้นี้ถ้ายุคโลกิบอกเลยไม่ตายหรอก
โอเคผมดูผมแซนตี้ไปแล้ว
ไหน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 
กำลังวิ่งไปนะ
Born again! Unleash mighty havoc.
ข้างหน้าสองสามตัว ข้างหน้าสามตัว
The Click
สวยสวยมากพี่แจ็คพี่แจ็คสวยมากอู้
นี่
นี่
อย่ามาล้อเล่นกับ The Click
Life is in the balance.
The Click
สตอมคือเป๊ะมากเกมเนี้ยเพราะว่าไม่มีพี่กั้งชนะเลย
เฮ้ยพี่กังไม่อยู่ชนะหรอ
นี่ แล้วไม่ MVP แล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเกมเนี้ย The Click
The Click เยอะๆติอติอติใครก็ได้ยิวหน่อยอยากได้ยิวค่ะ
ผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ครับผมฮิวอยู่ครับ
โอเคค่ะนี่ไง The Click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  มี skill ป่ะถ้ามี skill Q บอกหนูนะเดี๋ยวหนูจะวิ่งแมนติแล้วพี่ปา skill Q เลย
อ๋อ
หนูต้องรอพี่ skill Q ให้หนูถึงกล้า
Them away.
บอกนะถ้าพร้อม skill Q อ่ะ
skill ผมมันก๊อปปี้นะ skill Q อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ skill วาง rune อ่ะเอาคลิปอ่ะเอ้ย ulti แล้วกัน
ได้
The Click The Click
ผมวางรูให้แล้ว
The Click
สวย
The Click
เป๊ะมาก
ไอ้ที่นี่เป็นที่อะไรอะ
เขาเป็นอะไร
แบบที่อะไรดูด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 
ว้ายเกมนี้คือกูคิวเป็นบ้าเป็นผีมาก The Click อะ
โอ้16ตัวเลยอ่ะ
อย่ามายิงกูนะอย่ามายิงกูนะอีเวนโอ้ยหิวด้วยอ้าวหิวฉันทีไว้ The Click
วางบอลฮิวไว้แล้ว
มาดิมาดิมาดิ
Mighty ally.
โอ้ ไอ้นั่นมัน
อีกูนหาเรื่องว้ายช่วยได้หิวฉันทีว้ายว้ายว้าย The Crack
The Crack
ผมหิวพี่อยู่
The Crack The Crack ดู
มันได้อยู่แล้ว
เป็นครัวอะไรอีพวกเฮีย The Crack
หายตัว
โอ้โหสตอม โอ๊ยตาย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโคตรสวย The Crack จังหวะนี้
The Crack The Crack The Crack ดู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 ควยกูดดูควยกูด
อะไรอย่าพูด
ว่ายปลาปลาวาน
ไปแล้วจะตาย
เกมนี้ฝั่งนู้นไม่มีใครตัวไหนมายิงกูเลยกูยิงฟรีมากเกมเนี้ยไอ้ช่วยด้วยช่วย The Crack ด้วย
The Crack The Crack จะมาแล้วหนู
โอ้ตาย
เฮ้ยอติไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนู
ผมแต่ว่าผมตายแล้ว
ชิบหายแล้วมาติพี่ชู
กำลังไปทุกคนอีกนิดเดียว
เฮ้ยอะไรกูมาในดงอะไรเนี้ย
The Crack แกพี่
กำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป
ตัดไม่เข้าแล้ว
I'm ready to put on a show.
โอ้โดนยิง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 
2% 2% หนูมีติละหนูมีติละใครก็ได้ ฮิวหน่อยฮิวหน่อยจะเข้าไปแล้ว
ฉันไม่มี ulti เลยฉันยังไม่มี ulti เลย
ฮิวหน่อยฮิวหนูหน่อยฮิวหนูหน่อย ulti หนู ulti แล้ว
สวย
กาลิวิด The Crack มาก
The Crack The Crack The Crack
เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ
ส้นสูงมาก
นี่เป็นไงพี่แจ๊ค The Crack
นี่
The Crack
วายสกาเลตลีนี้แน่
นี่แน่บอกแล้ว The Crack
31-1 เป๊ะมาก
ยังไม่เวล6อีกเหรอ
วิธีนิดเดียว
อีกนิดนึง อีกรอบนึงป่ะ
ขอดูไฮไลท์ตัวเองแป๊บ
เดี๋ยวไฮไลท์พี่แจ็คนี่อยากเห็นว่าไฮไลท์
นี่จังหวะ ulti The Crack อะ
อ๋อติดอย่างนี้ เอ้ยสตอมเนี่ย
The Crack มาก
พี่แจ็คดูของหนูดิพี่แจ็คดูของหนู The Crack ของจริง
อ๋อ จะได้ไอคอนต้องกด ulti 10 ครั้ง
The Crack เลยอันนี้5ตัว The Crack ทีเดียวหายหมดเลย
คือเป๊ะมากพอไม่มีพี่กั้งอ่ะ